สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 67 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ไร่อ้อยนะครับ ไร่อ้อย แล้วก็ไร่พยุงไหหลำ และไร่ต้นยางนา นะครับ ตอนนี้ก็ตั้ง ร่ม นะครับ ดีกว่าตั้งเต็นท์นะครับ เก้าอี้แคมปิ้งก็2ตัว นะครับ ก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศ ธรรมชาติเหมือนเราไปแคมปิ้งนะครับ ตามอุทยานแห่งชาตินะครับ ใส่เสื้อเสือนะครับ เสือโคร่ง เจ้าป่านะครับ พร้อมกับเจ้าหมูปิ้ง มันก็มาคอยดูแล คุ้มครองเช่นเคยนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ แดดร้อน ใส่หมวกหน่อยนะครับ ลมก็พัดเย็นๆนะครับ ต้นพยุงไหหลำได้น้ำเมื่อวานนี้นะครับ ก็สดชื่นนะครับ ตอนนี้ก็เปิดน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้ำหยดไหมครับ ยังไม่ต่อนะครับ อันนี้น้ำหยดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหยด เห็นไหมครับ น้ำหยดลงมานะครับใช้ระบบน้ำหยดนะครับ แนวนี้ก็น้ำตลอดเส้นเห็นเปียกๆใช่ไหมครับ ทั้งหมด10แถวนะครับ ต้นยางนาก็ประมาณไม่ต่ำกว่า400ต้นนะครับ พยุงไหหลำก็น่าจะประมาณสัก200กว่าต้น เดิมปลูกเกือบ320ต้นนะครับ ทั้งหมด 400 ต้น ตายนะครับ ตายไปเยอะเลย ก็เหลืออยู่ประมาณ 200 ต้น พยุงไหหลำนะครับ เป็นไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะครับ 1 ลูกบาศก์เมตร 1 ล้านดอลลาร์นะครับ ทำสัญญาซื้อขายกับบริษัท ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ จากเกาะไหหลำนะครับ กิโลหนึ่งรับซื้อคืน 500 บาทจนถึง 5,000 บาท แล้วแต่คุณภาพของเนื้อไม้นะครับ โอเคนะครับ ปิ้งเดี๋ยวจะนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัว power bank ตัวใหญ่นะครับ ชาร์จลงในมือถือนะครับ ไม่งั้นก็แบตจะหมดนะครับ ก็โอเคนะครับ สวัสดีครับ